อืม
เออแม่นไป
โรง โรงพยาบาลสนามอยู่ทับทิมเขาเปิด
เขาเปิดแล้วตอนนี้
ไปก่อนก็เนาะ
ไปก่อนไป
คือบ่ไปพูดว่าเพราะว่าไอ้ โรงพยาบาลเขาไอ้อันนี้ตลอดไอ้ อันนี้มาโดยพลการนี่แหละ
วันนี้
คิดเพิ่นก็ว่าไอ้ ตาสั่งสามโอ้ยจะเป็นหมักของฟรีนะเพราะว่าเขาบ่มีรถส่ง
บ่อันรถโรงพยาบาลน่ะสิส่งมาสินะแมันบ่บัดนี้ยังจะมาเองไปเอง
ก็บ่ฮู้แหละแต่ว่ามาเอง
โอ้ย
อยู่เด้อ
สร้างอยู่บ่
สร้างอยู่
ผมก็สร้างคือกันละ ช่างเถอะ
จวดจวดจวดอยู่ บ่มีตรูดเด้ อันตรูดเด้บ่เข้าเด้
น้ำกาแฟนะ
กาแฟกาแฟผู้ใดเอากาแฟเนี่ย
นะครับ ใช้เวลาในการทำงานหรือปฏิบัติหน้าที่2ผลัดนะครับต่อวัน ผลัดละ3นาย เท่ากับ1วันเท่ากับ6นายนะครับนำเรียนที่ประชุมทราบนะครับ
ทุกท่านได้รับรู้รับทราบนะครับ ถ้าท่านใดที่รู้ทราบแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทบทวนนะครับ แนวทางประสานรับผู้ป่วยโควิด เข้ามาในพื้นที่ ศูนย์กักคอยตรงนี้นะครับ แนวทางที่จะประสานมีอยู่2ช่องทางในเบื้องต้นนะครับ ก็คือ1ครับ รับจากศูนย์ประสานของศรีสะเกษนะครับ ก่อนหน้านี้จะมีศูนย์ประสานของศรีสะเกษที่เขาแชร์ไปในไลน์นะครับ ก็จะมีเบอร์ไว้ให้นะครับ ถ้าท่านใดที่ประสงค์นะครับ ตรวจพบว่าท่านติดเชื้อแล้วที่อยู่กรุงเทพปริมณฑลนะครับ ที่ต้องการจะกลับบ้านก็ประสานมายังศูนย์ตรงนั้นได้ เขาก็จะประสานมายังศูนย์ขุนหาญนะครับ ศูนย์ขุนหาญต่อไปนะครับ ช่องทางที่2นะครับ ก็คือช่องทางที่ผู้ป่วยโควิดนะครับ ติดต่อผ่านมายังผู้นำชุมชนหรืออสม.ในชุมชนนะครับ ตรงนี้จะมีอยู่2ช่องทางที่ประสานมานะครับ เสร็จแล้ว ที่ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์จังหวัดหรือผู้นำชุมชนอสม.ประสานเข้ามานะครับ ก็จะแจ้งต่อไปยังศูนย์ของโรงพยาบาลขุนหาญนะครับ โดยกำหนดผู้รับผิดชอบอยู่3ท่านด้วยกันนะครับ จะมีคุณธีราพรพรหมณีสุจินดานะครับ แล้วก็จะมีเบอร์โทรให้นะครับ 06442 นะครับ นี่จะเป็นเบอร์โทรของศูนย์ โรงพยาบาลสนามในการรับผู้ป่วยโควิดเข้ารับการรักษานะครับ จากนั้นผู้ป่วยก็จะสามารถเดินทางมา ซึ่งระหว่างที่ แจ้งเข้ามานี่นะครับ ทางโรงพยาบาลนี่จะประสานผู้ป่วยอีกรอบหนึ่งนะครับ ทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลจะประสานผู้ป่วยอีกรอบหนึ่งว่าประเมินถึงอาการอะไรต่างๆนะครับ ว่าแล้วก็ผลตรวจอะไรยังไงนะครับ ก็จากนั้นก็จะประสานมายังปลัดอำเภอผู้รับผิดชอบ นะครับ แล้วก็จัดหาที่กักคอย ไม่ว่าจะเป็นทางสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ แล้วก็ ทางรพสตหรืออสมในพื้นที่นะครับ ครับเป็นการประเมินอาการทางโทรศัพท์นะครับป้องกันการติดเชื้อด้วยนะครับจากนั้นโรงพยาบาลเขาก็จะให้ไปตรวจ ยืนยันซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับถ้าผลตรวจเป็นบวกนะครับ positive ก็จะมีรถโรงพยาบาลมารับ ไปเพื่อแพทย์เขาจะได้ประเมินอาการว่าท่านอยู่ในระดับไหนว่าเป็นสีเขียวสีเหลืองหรือสีแดงก็จะส่งไปรักษาตามจุด โรงพยาบาลต่อไปนะครับนี่คือ แนวทางประสานการรับผู้ป่วยเข้ามาในพื้นที่นะครับ และก็ อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะมีประเด็นปัญหาที่ถามมาเกี่ยวกับ รถที่จะนำส่งผู้ป่วยจาก กรุงเทพหรือปริมณฑลนะครับที่จะมาสู่หมู่บ้านเราบางคนก็ ไม่มีนะครับไม่มีหารถไม่ได้หรือบางคนก็ไม่มีเขาเรียกว่าปัจจัยแหละครับ เงินทองค่ารถค่าอะไรอย่างนี้นะครับตรงนี้ก็ฝากที่ประชุมนำเป็นประเด็นในการหารือด้วยครับแต่ส่วนใหญ่ก็คือที่มาแล้วเขาจะมาเองนะครับ คล้ายๆว่ามีรถนำส่งมาเองนะครับบางคนก็เสียค่าใช้จ่ายในการจ้างเหมานะครับบางคนก็ขับรถมาเองนะครับ ตอนนี้ ในพื้นที่นะครับในพื้นที่รับผิดชอบของการจดในส่วนของคนน้อยจะให้ผอ.กิ่งนำเสนอนะครับว่ารับอยู่เท่าไหร่นะครับในพื้นที่ของรพ.สต.กันจดนะครับ ที่เข้ามา รักษาอยู่ในจุด กักคอยนะครับตอนนี้เนี่ยทั้งหมด8นะครับเข้าสู่โรงพยาบาลสนามแล้วเนี่ย4รายนะครับตอนนี้คงเหลืออยู่4รายนะครับที่อยู่ในหมู่บ้านอยู่นะครับก็จะเป็น อยู่บ้านเดือ1รายครับอยู่บ้านละหาร2รายแล้วก็อยู่บ้านตะลุงอีก1รายนะครับตอนนี้ที่อยู่ศูนย์กักคอยประจำหมู่บ้านนะครับ เป็น4รายทั้งหมดนะครับนี่คือแนวทางการประสานนะครับ
อปพรนะคะ อย่างที่ท่านผอ.สุเวชได้กล่าวก็คือจะไม่ได้เข้ามายุ่งกับคนไข้นะคะ ทีนี้ก็จะมาถึงกระบวนการเรื่องการรับส่งอาหาร นะคะว่า เราจะมีแนวทางยังไงนะคะ ให้ใครเป็นคนส่ง นะคะ เทศบาลจะจัดส่งให้ตามเวลานะคะ ก็คือ8โมงเช้าเที่ยง แล้วก็18นะคะ ก็คือ3มื้อ 3มื้ออาหารนี้นะคะ ตอนนี้ยังติดประเด็นอยู่ที่ว่า ใครจะเป็นคนวางณจุด จำเป็นต้องใช้เจ้าหน้าที่เฉพาะหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็รบกวนนะคะ ขอเจ้าหน้าที่ที่จะทำหน้าที่ตรงนี้นะคะสำหรับ แนวทางนะคะ เรื่องการประสานชัดเจนอยู่แล้วนะคะทุกท่าน
โอเคเดี๋ยว เอาคนที่พออันนั้นได้ก่อนเดี๋ยวผมจะให้พี่กิ่งกับพอ
เมื่อคนไข้มาถึง นะคะเมื่อคนไข้มาถึง
เดี๋ยวนี้ผมก็จะ
เราจะรู้ได้ไงว่าคนไข้มาถึงในเรื่องเวรยาม จะอยู่แบบไหน ต้องโทรแจ้งเทศบาลด้วยไหม เพื่อจะให้ เจ้าหน้าที่เทศบาลโทรแจ้งอปพร นะคะ เพื่อจะมาเข้าเวร นะคะ ถ้าทางรพ.สต.นำแจ้งมาที่เทศบาลก็คือเราจะทำเป็นคำสั่ง
คุยกับ
นะคะเพื่อปรึกษาหารือเรื่องการเบิกจ่ายด้วยนะคะ
โรงพยาบาลที่โทรมา
เพราะว่ามันก็จะเป็นประเด็น
เพราะว่าเขาไม่มีเจ้าหน้าที่
ว่าอันไหนที่จะเบิกจ่ายได้บ้างนะคะ
โอ้ย
มีอปพรคนไหนสงสัยหรือ ติดปัญหาเกี่ยวกับ
ใช่ตรงนี้ก็เหมือนกัน
ที่จะถามค่ะว่าตัวเองมีหน้าที่อะไร
แต่เราจะสื่อสารกันทางโทรศัพท์
ติดปัญหาอะไรไหมคะ ไม่มีนะคะ ในส่วน ค่ะ คือเราจะเปิดทางเข้าให้เขา เราจะไม่มีการไปเจอรถแล้วเปิดเลยนะคะ เราจะอยู่จุดของเราแค่ดูว่าเขามาแล้วนะคะเขาออกไปก่อนนะคะ เราถึงมากั้นทางนะคะ เราจะไม่เปิดประตู
มีความชัดเจนนะครับและก็ไม่พลาด จากแนวทางนะครับการประสานรับผู้ป่วยโควิด -19 ตรงนี้ที่เขาแจ้งมานะครับผมเพิ่งเห็นเหมือนกัน แต่ถือว่าเป็นแนวทางเดียวกันที่ผมปฏิบัติมา ผู้ป่วยที่เข้ามาในตำบลกะหวันนะครับเกือบ20 ราย ที่เราประสานการมาก็คือนะครับของคุณธินพรคุณพรหมณีและก็คุณสุจินดา 064 492 4342 ผมประสานทุกวันนะครับ ในเบอร์นี้ก็คือลักษณะแบบนี้หนึ่ง เมื่อพื้นที่ของเราเตรียมพร้อมแล้ว มีคนโทรมานะครับว่าเป็นผู้ป่วยสมมติหนึ่งคน เป็นผู้ป่วยหมู่สองหนึ่งคน จะลงพื้นที่เราได้ไหม หนึ่งนะเป็นเคสตัวอย่าง พื้นที่เราพร้อมแล้ว ของผมก็คือหนึ่งเบื้องต้นผมจะแจ้งไปสู่นะครับ เบอร์โทรเนี่ยของศูนย์ของ โรงพยาบาลขุนหาญเพื่อเข้าระบบ เรียกว่าเข้าระบบ พอแจ้งตรงนี้ปุ๊บจะรู้หมดเลยว่ามาจากไหน เขาแจ้งหรือยัง นะครับจะไม่ซ้ำซ้อนกับใคร พอแจ้งตรงนี้ปุ๊บนะครับ เขาจะขอชื่อกับเบอร์โทรศัพท์ กลุ่มพวกนี้นี่คุณหมอผู้รับเรื่องเนี่ย เขาจะโทรคุยกับผู้ป่วยเอง ทุกรายที่ผมนำมาสู่ตำบลกะหวันนะครับณปัจจุบันทั้งบวกทั้งเสี่ยงสูงจะปฏิบัติการอย่างนี้นะครับหลังจากนั้นเป็นหน้าที่นะครับของเขาไปแต่ในส่วนของเรานะครับเมื่อถามมาตรงนี้แล้ว เราแจ้งเข้าสู่ระบบแล้วปุ๊บ เราซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับผมซึ่งอยู่ตรงนี้เนี่ยจะต้องเป็นผู้รู้แหละเป็นอันดับแรกว่ามีกี่เตียง เตียงว่างกี่เตียง ผู้ป่วยมากี่คนณวันนี้ออกกี่คน เช่นเดียวกันกับโรงพยาบาลสนามก็เช่นเดียวกันอย่างเมื่อวานผมไปดูเขาก็มีการแจ้งออกมา วันนี้มี16 รายณวันนี้กำลังแจ้งเข้ามาอีก6 รายนะครับเขาก็จะบอกมีเคสเข้ามานะครับจะออกไปอีกกี่คนไปโรงพยาบาลใหญ่ก็คือส่งศรีสะเกษหรือที่อื่นที่เขานัดวันนี้นะครับนั่นก็คือระบบการทำงานอย่างของเราแจ้งมาปุ๊บผมแจ้งเข้าระบบ ผมรู้ตรงนี้แล้วผมประสานท่านผอ.สุเวช ซึ่งเป็นหน้าที่ตรงนี้นะครับหรือผอ.รอกิงนะครับ หลีกไม่ได้ที่จะเป็นหน้าที่ตรงนั้นก็คือรพ.สต.นะครับซึ่งระบุไว้ตรงนี้นี่นะครับแล้วในส่วนหนึ่งที่เราประสานงานกันอยู่คือสสอสนธยาปลัดเทพพิทักษ์ซึ่งจะต้องรับรู้ปลัดเทพพิทักษ์นี่รับรู้ในส่วนภาคของอำเภอ นะครับในส่วนของอำเภอ ของสนธยาเนี่ยของสสอนะครับ พอรู้ตรงนั้นแล้วของเราทีมงานเราซึ่งอยู่ตรงนี้นี่ เรารู้แล้วว่ามีแล้วก็ให้ทางเนี่ย ผู้อยู่ในพื้นที่ก็คือรพ.สต.นำผู้ป่วยมา แต่ก่อนที่ผู้ป่วยจะมาเนี่ยทางอำเภอนะครับที่รับเข้าระบบเนี่ย เขาคุยเสร็จแล้วเขาก็แจ้งเรามาเองว่าผู้ป่วยจะเดินทางพรุ่งนี้นะ มาถึงกี่โมง เขาก็จะแจ้งมาเองว่าตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วนะพื้นที่เรียบร้อยหรือยัง นะครับ เขาไม่แจ้งเฉพาะผมจะต้องแจ้งกับผอ.สุเวชด้วย ก็จะรู้ในพื้นที่ต่างคนก็ต่างมารับในตรงนี้ รถที่เข้ามานะครับโดยทั่วไปที่ผมปฏิบัติและเห็นมาถ้าเป็นรถที่เขามาโดยเฉพาะเรื่องของโควิดเนี่ย จะมีชุด PPE มาส่งนะครับแต่งตัวอะไรเรียบร้อยป้องกันระบบป้องกันอย่างเรียบร้อยนะครับฉีดน้ำยาหมดส่งเสร็จให้เรามอบให้เราปุ๊บลงมาตรงนี้ เราปิดประตูไปแล้วครับถือว่าส่งหมดภารกิจพวกเรารับมาปุ๊บเนี่ยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนี่คือจุดนี้ที่จะคุยนี่คือจุดนี้เป็นจุดทาง เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไม่อยู่ด้านหน้า มีหน้าที่ดูแล้วว่ามาส่งกี่คน เจ้าหน้าที่ของเรามารับมีอยู่แล้วมาคอยอยู่สังเกตการณ์อยู่แล้วก่อนที่จะนำตัวผู้ป่วยเข้ามานะครับ นี้ใช่ไหม
ตลอดนะ
ตอนนี้ก็คือในส่วนของพวกเราเนี่ยอปพรที่มานั่งตอนนี้ดูในระเบียบอะไรต่างๆแล้ว สามารถที่จะจ่ายตรงนั้นได้ในส่วนของอสมเรามาดูตรงนี้เพราะว่ามาจากสาธารณสุข
ใช่มาดูตรงนี้ ใช่
ได้ครับท่านนายก
เราจะได้
นะครับ
หนังสือใหม่ล่าสุดท่านนายกได้
ใช่ใช่ไหมแต่นี่ดูตรงนี้ด้วย
ได้
ดูตรงนี้ด้วย ถือว่ามันเป็นส่วนที่เราจะต้องดูแลกัน นะครับเมื่อเสียสละแล้ว
ไม่ล่าสุด
สิทธิ์ของพวกเราก็จะดำเนินการตรงนั้นนะครับ
อันนี้คือเป็นเรื่องที่ดีนะคะ
เอาว่ากันเลย
ทางเราก็จะไปดำเนินการในส่วนของอสมให้เขาเข้าใจเหมือนกันเขาก็จะเหมือนคล้ายๆกับอปพรเรานี่แหละใช่ใช่
มันจะได้ชัดเจน
คือบางอย่างต้องทราบว่าอันนี้มันใหม่ พอมันใหม่แล้วทุกอย่างที่เรารวมตัวมารวมกันวันนี้ก็คือศึกษาใหม่หมด มาตกลงร่วมกันมาคิดมาคุยกันด้วยกันหมดนะคะท่านจะได้เข้าใจว่ามันระบบมันเป็นอย่างนี้